เพิ่นเพิ่นกินข้าวแล้วบ่เพิ่นนอนแล้วเด้อจักนอนอือเสี่ยวเพิ่นหมอขึ้นดเสียวอันเพิ่นอันโอ้ลาเอ้ยจนสาดเด้เนาะเพิ่นได้อายุจักปีแล้วนี่เอี่ฮูบฮูบไอบุนํามาฮอดแล้วเวหนูอือสวัดีไอบุญนําดเนาะ สบายดีเลยอสบายดีเดอ้อนี่อืมโอ้ยแข้งก็ออกคนแล้วพี่น้องเลยคนไลนหลปะเหนื่ยเฮ้ยนี่เด้อเด้อนี่จะมีอืมมีนมเนาะมีนมที่แท้มีข้าวโอ๊ตมีโจ๊กมีย่างปลาค้างอย่างนี้แหละหพกกี่น้องผุดกินอันนี้ก็เป็นเพื่ิน เด้อไอ้นํำมาฮอดมาเท่งลเด้อไอ้นำมาหาละเด้อเ้อใจเป็นบอใจเด้อโอ้โอ้่นมดนอกอธิบายไ่ได้รงงอ่อนออไปเป็นชื่อเลยเป็นห่วงเลยออออออลงไปแข็งนะคะนล้วก็จะกินนม สบายดีสบายดีถ้าผส,สมเนาะคลิปนี้ก็มาพบกับบ่าวบุญนำหลยกับบ่าวเบียร์ซางเนาะคือเจ้าเจ้าคองซอง BS Family Tour โดยก็ถือว่าฝากเข้าไปติดตามให้กําลังใจพนเนพื่นอนในพี่น้องคือดังที่บ่าวบุญนาได้เห็นในคลิปเพื่อนได้เอาลงพี่น้องเลยคือมีเด็กคนหนึ่งอายุจะปีเสีาสามปีเจ็ดเดือนสามปีเจ็ดเดือนแต่เป็นคนบอประสงค์อ่าอ่าประกอบเนาะที่หรือว่าเป็นคนที่ว่าโบอบ์สมุนแบบเลยพี่น้อง เรือว่าเป็นคนพิการอก,ก็ว่าไรนะพี่นอนะ้องเนาะเกิดมาพี่น้องเอ้ยโอ้ยแล้วเกิดบัไรพี่น้องเนาะก็อว่าเป็นคนที่อาบสุสมบูรณ์แบบเป็นคนที่ว่าหัวใหญ่พี่น้องเอ้ยหัวใหญ่ตันตัวน้อยให้เราก็น่าสงสารพี่น้องเอ้ยบ,บ่าวบุญนาได้เห็นแล้วคลิปที่เพื่นอนอาเอาลงไปบ,บ่าวบุญนำจึงเกิดความสงสารฉะนั้นมื้อนี้บ,บ่าวบุญนำจึงให้อา,อาเซียวเบียสร้างนำพาไปเบื้องแล้วก็จะได้ซื้ออ,อุปกรณ์อาบ่วจะเป็นอาเพื่อเนเพื่อนเนาะ เป็นเพื่อเท่าเป็นปนุ่มเ,เป็นเพื่เพื่อเป็นนมอ่าเป็นขน้าวนมแล้วก็เป็นอีกอย่างต่างๆพอพอที่บรรเทาทุกช่วยกันได้พี่น้องเท่าที่จะช่วยกันได้ฉะนั้นอ่าบ่าวบุญนัมแล้วอ่าบ่าวบีซางสาวนกก็จะข้อวอนผู้ใจบุญถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วถ้าว่าท่านใดเนาะอยากเห็นอ่าการอ่าใส่ชีวิตที่แบบอายุรถต่อไปนะแบบ ให้ดีกว่าเก่านะพี่น้องเลยเ,เนาะอยากช่วยอยากบริจาคอยากให้บารมีนำโดยบารมีสร้างเป็นสะพานบุญก่อสมาธิตอ่อใดดังที่ในคลิปวิดีโอที่บารมีนำได้แปะลิงก์เฟซบุ๊กลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรของบารมีนำอยู่ยที่คําอธิบายของวิดีโอเนาะทำศพเนาะ,ะบารมีนำเนาะบารมีสร้างพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญไปฮอตไปถึงไปมอบให้น้องน้องแฮปปี้พี่น้องเนาะให้เพื่อน ได้มีชีวิตอยู่รอดเท่าที่จะอ,อยู่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็เท่ว่าจังซีแหละมันเลือกขึ้นบปได้พี่น้องอ้ยเมื่อเราได้หูได้เห็นแล้วต้องได้ช่วยเท่าที่จะช่วยได้พี่น้องเนะอ้ยเนาะไปเท่าเป็นจังไดน,นั้นจะให้เบ,บ้าเดชางเป็นมือกองพี่น้องเอ้ยมันนี่เนาะแล้วบ,าบ่าวบุญนำสนุกจะเป็นผู้จับเครื่องแล้วก็ไปเบื้องเพื่อนว่าเพื่อนจะเป็นจังใดนาะพี่น้องเนะาะเดินทางไป็นกันพี่น้องเอ้ย แวถ้าถ้าผสม,กกมตอนนี้ฮอก็มฮอานลหลวเฮอจดเขยาไปซื้อบางทีฮอพวกเราก็ซื้อมาจากชันเลยเื่อว่าโตเป็นคนที่ไปเพิ่มคนก่อนแล้วคนทูาคัดขึ้นได้เลยบอกเขาเลยไปดูยกันสบายดีเลยฮอซื้ช่วงยขอซื้ออันเบ้บล็อกไอได้มัดไดบมันไปบได้โอ้ี๋ยวเดี๋ยวี่ยวมนเพื่อบอกมี่นเพื่อนมาคุณเพใจเบ่ เป็นพอดีจึงเป็นเบมเบมเบมอ็นิไม่ได้ไม่ไดองนีเลยเอานมเลยไดมนักนมยังนะซอยไงเออเออี่นกินนมพี่นะกินนมเนี่ยกินนมให้ซอย โอเคดูว่ากันขับเปเรื่องนเนาะโอยเก้อกันไปะโกัมเดั่นดแฮปี้วนะซื้อเครื่องมอบให้แฮปปี้เอเหรนขาวั่มาได้กินข้าโอ้ย่เกือือบบดยากกดกใส่เกเื่อไรเน้ำอยอ่ะเอาจักซีซ้

เป็นขอซื้อหรืกซองแผ่นเลเอาจากเอาจากท้ามเลย้ในซองางอน่ no p p ิบยคนบินมั้งเนบินมั้อ๋อบ๊บ๊ะ่ได้แล้วคนมแล้วคกินได้หมบ่ขนมโบราณโบราณเนอะโจ๊กนมโจ๊นมแผ่นเพลือโจ๊นี้ให้เราก็ได้รสชินเท่านั้นรสชินอั่นเองโอ้โห

่อ่่เน่สมอะมเาไร่มนตัวตันั่นนะนนี่่ะเอยเดมันเลยงถุงน้อยเด้ออ๋อน้อยบ่มันเอาเส้นสีเขียวค่สนเส้สีเขียวอ๋อคุณต้องใเออจั้สีเขียวดีใจดีเพื่อนอ่ะโยก่ายเพื่อนกระจโฮจะกันเนาะใส่เบิร์เบิดเบร์เพื่นเพื่อนก็ใส่เบิร์เอ็รดเบิอไี่ก่อ เวเขาเนี่ยเนกินอะไรเนาะกินได้แต่ไม่ได้จกส่วหญ่ไมกินจนมๆก็กินอด้เนาะอันอ้กระซอยแพ็คหนึิบเจ็ดอันนอันนาโจก9 0้าสิพันเพิ่มเพิ่มแสนสิบห้าสองนสามสิบนหกสิบดันอาเอาอันนี้ส่มันเท่าห้าเส้นเหมือนนสิบสามสอรุ่นเท่าลย เอามาเซอีกสองพันห้าแสนกับสี่พันรุ่นให้น้ำผสมเทว่าเพิ่นจะคล้องพานเพิ่นแท้มาอีกหนึ่งเป็นหนึ่งครับเดี๋ยวได้ใจเขาบอกกับใจหางสายเด้ออเงินหอนบอหันบอหอนเดี๋ยวบ่าวนำจากขอโอนเงินครับนี่ก็น้ำผสมเนาะห้าแสนืออยู่ห้าแสนห้าแสนสี่พันคนรุ่นให้ห้าแสนเนาะอเทว่าท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้โอนเงินให้ทางเอร์เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะต่อไปก็จะคนเครื่องไปให้น้องแฮปปี้เขาเนาะ โอ้สบายนอนนี่จับโอ้สบายพี่น้องเลยะโอเคสนุกกะมีทองได้แต่บบให้คนจับไล่เราพี่น้องเนาะอ๋อสามชิ้นห้าเอาห้าเยี่ยมเลนซื้อเครื่องไปเซว่นแฮปปี้นี่เงินเดือนนี่เนาะ ห้าเส้นกันได้เดียวเน้อได้การแท่งเนาะ,ะโอเคอไปักนนอเอถือว่าเสร็จเส้นในการซื้อเครื่องพี่นอ้องอ่าจำนวนเงินเป็นจำนวนห้าแสนกีบพี่น้องเลย เสี่ยวเป,ป็นซาเป็กว่าเสียวเป็กวา่าเป็กวา่า <c oughs> okay. มั้งเค้มันนี่อ่อาทรายเสี่ยวซางเนาะเป็นมือกล้องพี่น้องเลยอืยอเศรษฐกันเห็นเพฝนเอาลงแล้วโอ้ยตาต้นซาพี่น้องเลยอ่าคนเฮาเกิดมาซัดเดียวกะตางกันในเลื่อกเกึศุไรเอลีพี่น้องเลยเศรษกันช่วยเนาะท่านผู้ชมอายาพ่อญาแมท่ทุกทุกท่านที่ได้เข้ามาเห็นแล้ว มีจิตใจใส่ศรัทธาอยากช่วยเหลือคนทุกคนยากก่าช่วยได้เนาะให้บาบูน้ำแหละแต F F เอฟเอฟเข้อข้อนี้บ,บอกบ่จดบังขนหุน่มออบ่บ่มีรถจักรบ่มีคนอยูดด่ในหานเออเขาอ,อยู่นี่ซื่อๆน้อเสี่ยวแม่หล่ะยู่เรียบนี่นะดินน้อยเดียวข้างในเออเราเราดินเปนดินเข้าบนนี่ตักกับบุงมูเนียมีแต่มาเข่อมาอยู่นี่บ่มีนี่ตั้งตุ้ใน้อยสังกะสีนี่นีน่เออตัวนี้แหละนี่น้อย

พิด oh, ้กินข้าวโอ้พิ่ได้กินข้าวมาสวยอดมาอแล้วเโดยเส้นแซบเด้อพ่อแม่เด้อโอ้ยเพิ่นเพิ่นกินข้าวล้วบอกเพิ่นนอนล้วเนอะนอน่อเช่เพิ่นมอขึ้นดยเชียอันเพิ่นอัน โอ้ลายต้นสาดเนาะขนาดอายุจักปีแล้วนี่ดเปีหัวบ่อหับ่ออายุนํำมาฮอดแล้วเวมสบายดีอายุนำเนอเนาะสบายดีเด้อนี่โอ้ยแข้งก็คนอะไรเป็นนองเลยคนหล่่ยหัวพ่นเป็นน้องน มันเป็นนอเศร้าแล้วเศร้าแล้วบอกโอ้โอโด้วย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 วันไล่อ่ามื่อนี้อ่บาบ้าพนัมและเศรานกจะได้นำเอาอันอหลังจากเหน็นคลิปวิดีโอเนาะเหน็นคลิปวิดีโอของอันเบียร์ซางเนาะเดี๋ยวลงเนาะก็ถือว่าจะได้เอานมให้เพื่อนแล้วก็เพ้นเพิร์ดแล้วก็โจก๊กเนาะดังที่อ่า จาจ้าข้องหันพนูนว่าอันเอ,เอื้อมักไปเอาหนําตลอดเนา <l ittle S 2> <น>ะแหละก็จะว่าไปซื้ออ่ากะจังซีแหละโอ้ยก็ดีอกดีใจที่ว่าเดานาินมา,นามฮอดมาทึ่งก็ที่ว่าน้องก็มาเตสัญญาบุรีพอดีมาถ่ายเอ็มบีพีแล้วก็ได้เห็นคลิปเสซซางพา้ยว่าพูดว่าน้องแฮปปี้เนาะซื้อนะเนาะอเมื่อนั้นเห็นพูดให้ต้นซาดพี่น้องเลยพูดให้

ข้าวซ้เดียวคือกินซ้ำคละไห้จะกินเสียใครนีแล้วเศร้าอันนี้กินไห้จะนิดเดียวเร็วเดินเดินเดินโอ้ยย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 ินยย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 ่ยยะยยยยยนยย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 ยตยยปันยัยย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 ลยยยยยยนยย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 ยอยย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 ย่ยยยยนแต่กยเป็นความ าการช่วยเหลือที่จริงอกจริงใจเนะาะน้องนุ่งได้มาฮอนมาเทิงแล้วกะหวังว่าจะมีเอฟซีหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเนะาะจะได้มาเห็นตต้มก็อยากช่วยเหลือเพื่อนกะส,มส,มสามารถช่วยได้บ่เอ๋ได้เนาะแต่ว่ากะจั้งซีและธรรมสมเลยกะผู้ใดมีจิตใจเสียสละเลื่อมใสอยากช่วยเหลือน้องให้พี่ก็ส,มสามารถติดต่อหาบ่าวบุนัมและบ่าวพิษณ์สางเลยเนาะบ่าวบุนัมและบ่าวพิษณ์สางพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญไปฮอนไปเทิงเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่าวว่าว,วพื้นนี่เพ้นนี่เป็นเป็นเจ้าไหนแม่เป็นอันอ่าแม่เพ้นอยู่ยใส่แม่แม่เพ้นอ่ะแม่เกิดหรอยู่เวียงโอ้ยู่เวียงอือโอ้พ้นก็ตื่นเป็นบาสเป็นบาสเนาะฮิฮกิน <c ười> เต้าน,นมมันบ่กินกินนมกินชูออ <c ười> โอ้ยลาเอ้ยอืม <c ười> เดี๋ยวน้องๆ้อไปเอานั้นให้ก่อนด้ดยได้แล้วขบใจโรมาเอ้ยน่าีบอเขาเดี๋ยวจะแล้วทูาโอ้ยมันทางเข้ากินจะลจ้าอกแบบว่จะเป็นต่างๆไนั่นเลเย่ยม้า น่องดีน่องห้ามนงมากอะไดีอยากนจ้าเนาะไ่วท้าลงไ่ทาลงเลยจ้ะไสนใจเจ้าตู้อะไรของพี่ 对呀。<Yeah. laughs> แบบนี้จะมีมีมีนมเนาะนมีแ็มีาอ,อ่นโมีต่าอย่นีแหละหน้องกินอันนี้ก็เป็นเพิ่เพิ่เด้อให้นํามาอดทงละเด้อให้นํามาหาละเด้อเขอบใจเป็นบขอ,อบใจเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้้อโอย้ หอ่อนอ่อนไปเป็นเชื่อเลยเป็นห่วงเลยโอ่อนอ่อนลงไปในแขรงเหมือนันแล้วเขาจะกินนมบ่เพราคนกวดดูโอ้เจ๋อขอบใจไปขอบใจเด้อแม่มุจักบนนี่มุจักไอ้นำบ่ ไอ้บุญนำเด้อไอ้ซื <en igen> <rant> ้อบุญนำเด้อแเสไฟไฟจสงแจ่งลูกใจแน่วังว่าจะมีญาติญาติแม่เนาะมีเอฟซีมีอาผู้ใหญ่จะดีมาช่วยจนเดลัดเออนะสุ่มสนชีวิตเลยเลอวมาบ้างย่างขึ้นบนบนนอค่ะลุงไมกาขึ้นบนนอโอ้วันแม่กุลารบนนอแจ้งโคโรก็มี่บนนอหมดมือเลยโอ้ นอนโอ้ยนอนนอนแล้วเป็นเพีเลยนอสามสี่โมงแตื่นขึ้นบนหัวเอย่านอนติต้นเรเป็นแม่นางแม่เนนอประมุอตต้องงขึ้นแม่เพนอนเบิ่งเพ่นอ่้จักตัวเพื่นบ่มีแม่จับวลูกวบนนันให้ละแล้วเราจะไปเมกาไปน้ำไปพุ่งเมกา มันย si like? oh, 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 ันเอาดูมันมันมันตื่นใดมันตื่นจริงเราแตจริงเราพูดไม่ลูกะเนาะมันลูกล้องอ่ะมันละร้อนไหมมันเลี้ยงอนาะมันเลี้ยงเนาะโอ้ยเพิ่นก็ใจดีพี่น้องขนาดเพิ่นอายุแบบนี้เพิ่นก็เอาลูกเพื่อนมาเลี้ยงเนาะเขาจะเป็นเป็นลูกคลองอันเป็นู้ใดอนไหนลูกคลองบ่ลูกลูกคลองลูกฮัก โอ้เป็นลูกค้องลูกหักพี่น้องเาจะกันเหรอระเจ้านีเรอามให้แล้วก็เอาแล้วเกิดมาทวิทนี่บโบเป็นอะไรสิปินแต่ยุ่งหงโอู้ยุ่แต่มันเก่าเดือนแล้วก็ได้เอาจะเป็นเนาะเนาะก็มีคนพี่น้องเลยโอ้จิตใจสียห้าเริ่มใส่พี่น้องเลยเนาะเป็นลูกค้องอ่าอ่าน้องหักเนาะลูกฮักลูกคองลูกฮักอีกพี่น้องเลยก็ถือว่าหูทั้งที่พนหัวโบประสงหขนะหูแล้วเต่คนยังได้ครับมาเลี้ยงเพราะว่า

ก็ได้งาเลยเากได้คนมีขาที่เนี่ยต่างคนมียจะีบนมอนมาเื่อะรมาให้เลยเอะ่อเยา่เอเจอเอเอีนเะพีจอนลลูกเนาะดดยคุณจะได้ขายมาดยเตัวเสียได้นะะยันอนยงนอนแล้ว จังสั้นท้าผู้ชมในคิปนี้บ่าวพุน้ำก็จะพร้อมลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปหวังว่าคุณยายจะดีนีนแล้วจะเกิดความสุขสั้นจะเกิดการช่วยเหลือเนาะบ่าวพุน้ำเปะนพ่อพี่สางพ่อที่จะเป็นสะพานบุญไปให้หน้องแฮปปี้อทำมหอศมาทึกหน้องแฮปปี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้บ่าวพุน้ำจะพร้อมลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่นะฮะสำหรับคลิปนี้ไอ้พุน้ำพ่ออ่าไล่แฮปปี่กันเด้อกันน่าเจอกันไหมเนาะขอบใจเด้อ สบายดีบายบายไม่มนือยใม่รมดีจะได้ฮะอบกรับก็ตอดแล้วตัดเลยตัดเลยตัดเดถ้าปกกกมันะเ้าบบไปแต่เเราไปบนยังก่ เออันนี้แหละเป็นซเพาตรงเดือม่ละม่ลนี่ละเดินซาลาว์มาเอกสี่เนาะเอกสี่งี่ังม่ละมละต้นบับคือบุญนำเราอันระดมพตรงเรืออกมาอยู่ในนอกนะ อ่าแต่ตอนนี้ฮนะันมาได้ครึ่งนึ่งแล้วแม่ครึ่งนึงอัอนก็เจ้าอยู่จะคนฮันอยู่ทั้งหมดเดนี้ฮันอยู่ฟังนี้สิคนเอ้อยู่ฟังนั้นเสิบเดรบอกไอ้กรับเพามันเปน้ย่กครถสาเป็นผู้เป็นผู้ผูหัวรถกับผู้หันหอว่าผู้เป็ธรรมดาผู้ธรรมาเนี่ยคือเป็นซ่อกสมองที่มุมูเนียอ๋อคือจะพาคือพ โอ้ยโอ้ยอมเลยก็รมีตัวแทนนี่นุงงทุกอย่างเจ้าที่เป็นแดดออกประกาศมุ้งใบตองเนี่ยคือต่างๆแบบคือต่างๆชิ้โๆนี้ด้วยเจ้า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 ตองเหลืองนะว่ะเป็นตองแห้งเจ้ามุ่งเลยถามเลยถ้าเป็นตองแล้วเจ้าย้ายสบายไม่แน่เจ้ามุ้งแล้วก็ต้องแห้งแล้วก็จะเป็นยายไปอยูุห้ายูุหากินบนไม้เพราะว่าขนมต้องแห้งเขาคิดนี่แหละอาหารมั้อมดเลยฉ่ำหมดเลยคืออัน จะเอาเขาเ้ายหนียวปกเจ้าก็เคยกินแล้วก็เจ้ากินแล้ว็ปนตันตันทีเจ้าไปอ่ะถพี่แท้ก็ไม่เคยกินหรอกแต่ในนอนในไปซอยังยากการนึการหู้การต้มการเนทุกคน้งจย์ตนนีเขาเป็นอะไร่ะกี้เเป็นอะไะแต่ว่าอันใ่ของระตเท่าเภทละเขาระมที่เราภษาคือเาเลยสลับเพลงแต่เพลงห้องงเป็ยังไงเจนี่ตะกี้เขาจภาษาอย่งเขาจะลมเขาใส่ภาษาของเขาจเจ้าเองหลังจากนี้ บ้านพนันเขาไปห้ากาย่างบตามีการเกินไปแล้วข่าววันนี้ก็นั่นคือเลยก็เอาไปเหยียดอยู่อยู่ญี่ปุ่นจะปรับตัวก็น่าจะนอกไปพยายามปรับตัวโอ้ดีใจพี่น้องหมอก็อีฟซีเพชรตัวเนอะเพชรป่ะเพชรค่อยๆไปใหนมือดีได้เลยอ๋อมาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะจักซีเราท่านผู้ชมขาอนุญาตปิดกองสำเนาแล้วก็เขาประทับใจแล้วก็พบกันใหม่พี่น้องไปบ๊ายบาย